อ่ะก็ โมทนาบุญนำใน การเฮ็ดคุณงามความดีเฮ็ดหยังก็ คือยังเพิ่นว่าธรรมรักษาผู้ประพฤติธรรมนั่นล่ะธัมโมหะเวรักขติธัมมา ธัมธรรมจารินีจารีเนาะ ธัมโมหะเวรักขติธัมมจารี ผู้ว่า ธรรมมันต้องรักษาผู้ประพฤติธรรมน่ะนะมันก็มีหยังไม่โดยตรงนั่นล่ะโดยตรงก็คือคุณงามความดีความถูกต้องนั่นน่ะ ความถูกต้องกฎแห่งความเป็นจริงนั่นน่ะ รักขติก็การคุ้มครองการรักษา ธรรมจารีกับผู้ประพฤติธรรมก็ที่เห็นคุณงามความดีผู้เรียนรู้ก็ที่เข้าใจ ว่าเฮ็ดดีมันเป็นจั่งซี้ แล้วเฮาก็คือการเข้าใจง่ายจริงๆก็คือภายนอก ภายนอกก็คือเฮ็ดดีก็มีผู้มี มีผู้ฮักเฮานั่นล่ะมีความเชื่อ ได้รับโอกาสดีๆการบ่บังบ่เบียดบ่มีศัตรูมาปองร้าย เฮ็ดหยังคุณงามความดีกันภายในเฮาก็เฮ็ดคุณงามความดีจิตใจมันก็สงบนอนหลับก็สำบายบ่วุ่นบ่วาย บ่ไปโกงไปผิดไปบ่ระมัดบ่ระแวดระวังหยัง คือยังเบิ่งน้ำท่วมลงหั่นแล้ว ผู้ไปซอยก็ไปซอยตั้งใจว่าสิไปซอยไปถือผู้หันรับ <laughs> ผู้รับทุกข์ทกภัย <laughs> ให้กันบาดมาเรื่องมาเถิดจักไผไผเป็น
ปัญหา
เออก็เลย คือบ่เข้าใจกันน่ะนะต่างคนต่างอารมณ์ใส่กันน่ะนะต่างคนก็ใจว่ามันคนใจดีน่ะนะ เอาเฮ็ดไปว่าซั่นดอก นั่นล่ะมันสิเห็นธรรมะจริงๆเฮาสิได้เห็นเห็นความเป็นจริงของมัน อันเห็นความเป็นจริงแล้วเฮาสิว่ามันการคุ้มครองหยังต่างๆเพราะว่า สภาพที่เฮาเห็นอยู่นี่ก็คืออ่าการเฮ็ดกายวาจาใจเฮานี่มันดีขึ้นนั่นนะฝึกหัดพัฒนา เบิ่งเบิ่งก็เบิ่งคือว่าคนเฮานี่มันมองคุณค่ามันก็มองยากอยู่เดะบางทีก็ได้คือเปรียบเทียบให้เห็นเข้าใจง่ายๆก็คือ อ่าผู้เฒ่าเก่าเพิ่นมักเปรียบเทียบใส่น่ะนะเพิ่นว่าอันกุดจีขี้แม่ยาย เห็นบ่ มันกิ่ง ขี้มูลงัวมูลควายไป ไปโยนกิ่งทองคำกิ่งเพชรไปมันแง่คันบ่เตะถิ่มเพิ่นว่า มันบ่เห็นคุณค่าน่ะนะบ่คือคนเนี่ยบ่ เออคนเฮาฝึกหัดพัฒนานี่คือกันคุณงามความดีเฮ็ดเพิ่นจังว่าเว้าง่ายๆก็คือว่าบุญมันบ่ลืมเจ้าของนั่นแหม เฮาก็ฝึกหัดเฮ็ดคุณงามความดีหมู่นี้เฮ็ดไปแนวใดมันเฮาเข้าใจหมดล่ะเห็นฝึกหัดพัฒนาเฮาก็สอนลูกเต้าเหล่าหลานไปนำฝึกหัดพัฒนาเกื้อกูลซึ่งกันและกันไปการรักษาคุณงามความดีนี่ มันสิง่ายต่อการอยู่กัน หลับนอนนี่ล่ะการอยู่กันง่ายๆเพิ่นยังว่าธรรมนี่มันจังรักษาผู้ประพฤติธรรมนี่ คือเรียน ผู้เพิ่นเอิ้นว่า ปริยัติปฏิบัติปฏิเวทแม่นบ่ล่ะมันสิมีสามอย่างปริยัติคือเรียนเรียนก็ท่องจำได้แต่ว่า ผู้เรียนสูงๆบางทีก็ละบ่เป็นนี่ไงบ่คือผู้ปฏิบัติเด้ แม่นบ่ ผู้เรียนปฏิบัตินี่สิเข้าใจคืออย่างผู้เฮ็ดชำนิชำนาญเฮ็ดเป็นช่างเป็นหยังเป็นหยังต่างๆนี่เพิ่นสิเข้าใจบางทีมันอธิบายบ่ได้เดะแต่ว่าเพิ่นละเพิ่นเว้นเป็น ผู้เรียนหลายๆบางทีก็จั่งซี้ล่ะฮู้หลายๆก็บางทีก็เถียงกัน <laughs> เขาเลือกตั้งก็ไปอยู่ในสภาแล้ว <laughs> ไปโซกันงวกเบื้องหน้ามีแต่ด็อกเตอร์นำกัน <laughs> มีแต่ผู้เป็นยอดบ่มีผู้อยากเป็นลำเป็นหากจักเที่ย มันก็เลยเป็นจั่งซั้นน่ะเฮาก็เบิ่งถ้อยทีถ้อยอาศัยกันอยู่นำกันก็เฮ็ดไปเฮ็ดมาเอาก็โมทนาบุญนำเล็กมื้อละน้อยไปพอได้เฮ็ดพอคิด